ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ปรับโหมดเข้าสู่ธรรมชาติจักหน้อย มาให้อาหารปลาครับ ใส่น้อยครับนี่ปลาดุก ปลาดุกครับ ในกระชัง ก่อนสิไปเบิ้ง ใส่พร้อมงาม <laughs> โครงการปลาดุกครับ ใหญ่ก็จะไปปิ้งขาย นะครับ จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา ทำมาหาอยู่หากินครับ หาวิธีใดคันเฮามีน้ำมีปลา เฮาก็พอได้อยู่ได้กินได้ขายครับพอได้กำไรกับมัน แต่ว่าก็ใช้เวลาจักหน่อย นี่ครับปลาดุกใส่น้อยๆ อยู่ในกระชังครับ บางนี่มันออกกระชังกัน สิมีปลา ปลานิ่นปลาขาว ปลาตะเพียนนี่แหละครับ เดี๋ยวเรายังไปเบิ้งใส่ ให้ขึ้นมาอีกน้อย มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ้ง แรงก่อนครับแรงผลิตก่อน <laughs> เฮาเลี้ยงไว้ เป้าหมายเดียวครับ คือการกินครับ กินแล้วก็สิ พอได้กินพอได้ แบ่งไปขายแบ่งไป ย่างขายน้ำครับน้ำมือแรงอาหารกับข้าวแรงไปเฮ็ดหมกเฮ็ดหยังน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งใส่ใหญ่ขึ้นครับอยู่ในสาก็จะเป็นใส่พวกปลา นิ่นปลาหยังเฮา เดี๋ยวเราไปเลือกมุมที่ ฝั่งนั้นละกันครับ นอกจากช่างนี่ก็สิเป็น พวก ปลานิ่นนะครับ ปลานิ่น ปลาตะเพียนปลาขาว แล้วก็ผมก็สิมีแฝงกัน ปลาบึกไว้นำ <laughs> พี่น้อง เอาไว้ถ้าเบิ้งเอาไว้ถ้าเบิ้ง นี่ครับ มันสิเห็นบอดใหญ่ๆก็สิเป็น ปลาบึกเนี่ยครับเพราะสานี่เป็นสาขุดไหมครับ ปีนี้เป็นปีแรกเอาปลาลง อยากให้เห็นมุมกว้างๆครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินไป มันบ่มีน้ำบ่มี <laughs> บ่มีปลาธรรมชาติเราก็ต้องเลี้ยงเอาล่ะครับ เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งได้แยงครับ พอได้อยู่ได้กิน เหลือนั่นก็ไปประกอบอาหาร ทำมาหากินสู่ไปครับให้กำลังใจสุผู้สุคนครับ แต่ว่าเฮาคันลูกบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาคันมีไร่มีนาก็ดีแน่ กลับมาอยู่บ้านครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา พอได้เบิ่งครับพี่น้องพอได้เบิ่งได้แยงไป บรรยากาศยามเช้าแบบนี้ครับ เห็นในจอเห็นในกล่องตัวน้อยๆแน่ๆนะครับพี่น้อง <laughs> เอาหัวก็เริ่มเลี้ยงครับปีแรกปีนี้เพราะว่าเป็นบ่อขุดใหม่ บ่อเก่าก็ มี บ่อใหม่นี่ครับ ถ้าว่า ให้เขาใหญ่ได้เบิ่งได้แยงได้กินนำ อาจจะได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่วนปลาดุกทางนั้นก็ในกระชังครับบ่ปล่อยลงหากันยามเอามันเอาง่าย ปลาดุกเขาสิใหญ่ไวก่อนนะครับ ได้ผลผลิตก่อนได้นี่ก็ อาจจะได้ไป ขายไปย่างขาย ให้พี่น้องไปกินล่ะครับพอได้ค่าหัวอาหารไปพอได้อยู่ อยู่รอด เดี๋ยวเบิ่งมุมสูงๆครับ เจ้าบึกสิเริ่มขึ้นมาแล้ว ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ของคนเลี้ยงปลาของลูกอีสานบ้านเฮา นะครับผู้เพิ่นอยู่เมืองกรุงก็สิบ่ได้คอยสัมผัสนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับตื่นเช้าให้อาหารปลาอาหารเพิ่นก็สิเป็นปลาเพิ่นก็สิเป็นปลาตู้ละกัน ปลาเลี้ยงปลาน่ารักของเพิ่นนะครับแต่ละคนก็มีความสุขบ่คือกันครับ รูปแบบการใช้ชีวิตที่ต่างกันครับ แต่เป้าหมายเดียวก็คือการเอาตัวรอดครับทำงานก็ ได้เงินมาเพิ่นก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เฮาก็ หาเงินได้บ่หลาย เฮาก็ต้องอาศัยเลี้ยงเอานำครับ พอได้อยู่ได้กินได้เบิ่งได้แยงครับเป็นความสุขนะครับต่างกัน แล้วแต่ไผสิเลือก ดำเนินชีวิตแบบใดครับ ในสภาวะแบบนี้ก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจอีก ทางหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับสู่ไปนำกันสำหรับมื้อนี้ก็คือสิ เอาซ้ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เบิ่งจนจบ คันเขาใหญ่ไปได้พุ่นละยามมาเอาปลาขึ้นพุ่นละสิ พามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้แย่งกันนะครับเนาะ คุณแหละค่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ